สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องสิวจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้แป้งทำมาจากประสบการณ์ของแป้งเองโดยตรงนะคะ ที่แป้งเคยมีปัญหาฝ้าปัญหาสิวจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำผิวแห้งกร้านนะคะ แต่งหน้าไม่ติด ดูรูปภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าแป้งมีปัญหานั้นจริงๆ จากประสบการณ์ที่ขายมา 8 ปี และสบู่ตัวนี้ที่ทำมานานถึง 8 ปี แล้วก็เอามาทำใหม่นะคะ เป็นสูตรที่เข้มข้นกว่าเดิม เน้นสลายฝ้ารักษาสิวหน้าขาวกระจ่างใสโดยตรงนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากรากชะเอม มีส่วนผสมของมะเขือเทศแล้วก็ทับทิม เป็นผลไม้เป็นราชินีแห่งการบำรุงผิวพรรณทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย ลดการเกิดริ้วรอยได้ดีนะ เมื่อซื้อสบู่ตัวนี้นะคะ คือแป้งจะแถมฟรีตัวนี้เซรั่มรากชะเอมตัวนี้นะคะ ใช้คู่กันคือเห็นผล 2 เท่านะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื่นได้ดี เน้นความขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดฝ้าได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ปกติคือขายอยู่ที่ 120 บาท แต่ตอนนี้คือแป้งแถมให้ฟรี เมื่อซื้อสบู่นะคะ ซื้อสบู่ตัวนี้อ่ะซื้อสบู่ แถมฟรี เซรั่มรากชะเอม แถมฟรีถุงตีฟอง ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ซึ่งบอกเลยว่ามันคุ้มมากจริงๆ คือได้ของแถม 2 ชิ้น แล้วก็ส่งฟรี คุณได้โบนัสเท่ากับ 3 เท่าเลยนะ แต่คุณจ่ายเพียงแค่หลักร้อยเองนะคะ ใครที่มีปัญหาฝ้า ปัญหาสิว ใช้ตัวไหนไม่เห็นผล รักษาที่ไหนไม่หาย อย่าคิดว่าจะไม่ลองนะคะ ในเมื่อลองมาแล้ว 108 ยี่ห้อ แต่หน้าคุณไม่หาย เปิดใจค่ะ เปิดใจลองตัวนี้ดูนะคะ บอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง เพราะแป้งทำจากประสบการณ์ของแป้งเอง คือหน้าแป้งมีปัญหาตรงนั้นจริงๆ และแป้งทำขึ้นมาจากใจแป้งจริงๆนะคะ สั่งมาเลยค่ะ คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้เห็นผลแล้วก็หน้าขาวใสขึ้น หัวสิวอุดตันขึ้นหลุดออกมาเป็นหัว ดูรีวิวได้ค่ะ มีคนใช้แล้วกลับมารีวิวให้ ใครที่เคยใช้ ใครที่เคยใช้แล้วเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลย รีวิวให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันดียังไง สั่งมาเลยนะคะ ส่งฟรี โปรโมชั่นพิเศษ พิเศษสุดๆสำหรับสั่งวันนี้ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ทักมาเลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ส่งฟรี มีเซรั่มแถมฟรีนะคะ ผิวดูใส ดูเนียนสั่งมาเลยนะคะ